มื้อนี้มาเก็บผักดอก
ของมีหยังเนาะ
ผักกระจ้อนนะครับผมผักส้มดอก ปลูกง่ายป่ะพี่วัน
ง่ายซ้อมอยู่น่ะ
ฮะ
เขาเอิ้นผักหยังผักกวางตุ้งแม่นติ
บ่
ผักส้มดอก
เขาเอิ้นแต่ดอกซื่อไหมผักดอกไหม
มันกวางตุ้ง
ผัก ส้มดอก
เขาเอิ้นผักดอกซื่อๆไหม
คนหลายครับผม
ต้นตำรับมัน
เลี้ ยงเต็มเลย
ฮะ
ฮะ
ต้นตำรับเขาเอิ้นกวางตุ้งได้เลย
กวางตุ้งมันบ่เป็นจังซี่มันบ่มีดอก
ฮะ
บ่มีดอก
นี่ครับผมดอกงาม
มีเขากินใบใช่ไหมล่ะ นี่เขาเอิ้นผักดอกไหม
ผม
คันกระแตมันเป็นจังซี่
เมืองรถ อยู่ในทุ่งผักซ้อมดอกผักกระจ้อนนู่นน่ะ บอแมนไอ้ไล่นึงบ่อยู่นี่ เนี่ย
มันสองงาน
บ่สองงานบ่
อะไรดอก
อ๋อ
งานนี่ก็เก็บประวัติบ่ไหวเนี่ย
สองงานนี่ก็เก็บประวัติไว้
มันมาเบิ่งขนาดเล็บเอาซื่อๆก็ได้ซั่นนี่ดอก
ขนาดเล่มนะครับเบิ่งเล่มเอาดินี่ได้เป็นเข่ง เบิ่งเราเอาไปแล้ว
มันบ่ได้หลายที่เลย ขนาด แล่นได้เร็ว
มันได้20 วันบ่
แม่น
20 วันออกดอก เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ปลูกง่ายเดือนหนึ่งได้เก็บ
แล้วทางนี้ฝนก็ลวกหมดแล้ว
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนได้เก็บ เฮ็ดง่ายได้เงินเร็ว แล้วก็เบิดเร็ว
ลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อยกับปองละ
110 บาท
110 บาท
ขายมีราคาช่วงนี้มันมีราคาขายได้หลาย
60เด้
โอ้ช่วงนี้
ถือว่ามีราคาเลย60
พันนี่
ถุงละ60บ่
เต็มที่แล้วเลย60กระจ้อนเต็มที่60
ได้หลายบาทเองแพง
แต่นี่โหได้เงินหลายพัน เก็บแต่ละมือก็ได้เงิน3,000 4,000น่ะ
2,000 กว่า
เก็บเป็นอาทิตย์ก็บ่หมดนะ
40